สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกเหตุการณ์ที่โลกต้องจับตามองเกิดขึ้นเมื่อยูเครนใช้โดรนจำนวน สามสิบสี่ ลำเข้าโจมตีโรงงานผลิตอากาศยานไร้คนขับของรัสเซียอย่างแม่นยำการโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงทำลายโครงสร้างทางเทคนิคและสายการผลิตของโรงงานเท่านั้นแต่ยังส่งสัญญาณให้เห็นถึงวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของสงครามยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงยูเครนได้ใช้ระบบควบคุมและข่าวกรองทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทะละ วงแนวป้องกันที่ซับซ้อนของรัสเซียได้อย่างน่าทึ่งทำให้ทั่วโลกต้องหันกลับมาทบทวนว่ากองทัพในยุคดิจิทัลนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยกำลังคนจำนวนมากหรืออาวุธหนักเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปความแม่นยำของโดรนความเร็วของข้อมูลและพลังของ AI กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่กำลังนิยามความหมายใหม่ของคำว่าสงครามการโจมตีโรงงาน UAV ของรัสเซียครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการทำลายทางกายภาพแต่เป็นการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ถึงทุกประเทศในโลกว่าผู้ที่ครองเทคโนโลยีคือผู้ที่ครองสมรภูมิและเมื่อสมรภูมิเปลี่ยนจากภาคพื้นสู่โลกดิจิทัลอน หาคอตของสงครามก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เหตุการณ์ที่ยูเครนใช้โดรน สามสิบสี่ ลำเข้าโจมตีโรงงานผลิตอากาศยานไร้คนขับของรัสเซียถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางทหารที่สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างมากในสมรภูมิสงครามยุคใหม่การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่รัสเซียกำลังเพิ่มกำลังการผลิต UAV เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในสนามรบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสอดแนมและโจมตีระยะไกลการที่ยูเครนสามารถค้นหาตำแหน่งและกำหนดเป้าหมายโรงงานแห่งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหน่วยข่าวกรองและความสามารถทางเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดการปฏิบัติการดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นโดย บังเอิญแต่ผ่านการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ที่ละเอียดรอบคอบตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลจากดาวเทียมการติดตามสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงการประเมินสภาพภูมิประเทศและแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้าม โดรนที่ถูกใช้ในการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธบินไร้คนทั่วไปแต่เป็นโดรนที่ได้รับการดัดแปลงและติดตั้งระบบนำทางขั้นสูงทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์และระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพยูเครนเลือกใช้การโจมตีในเวลากลางคืนเพื่อให้ความร้อนจากเครื่องยนต์ของโดรนกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมและลดโอกาสในการถูกตรวจพบการเข้าถึงเป้าหมายลึกเข้าไปในเขตรัสเซียกว่า หกร้อย กิโลเมตรจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความแม่นยำและประสิทธิภาพของเทคโนโลยีเหล่านี้โรงงานที่ถูกโจมตีเป็นแหล่งผลิต UAV รุ่นใหม่ ของรัสเซียซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศและการสอดแนมการสูญเสียครั้งนี้จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสามารถในการผลิตและการปฏิบัติการของรัสเซียในแนวหน้า การโจมตีโรงงาน UAV ของรัสเซียมีผลในเชิงสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้งมันไม่ได้เป็นเพียงการทำลายทรัพยากรทางกายภาพแต่ยังเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นของรัสเซียต่อระบบป้องกันตนเองที่เชื่อว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดโดรนทั้ง สามสิบสี่ ลำสามารถทะลวงผ่านระบบเรดาร์หลายชั้นและเข้าถึงเป้าหมายได้โดยไม่ถูกสกัดกั้นทั้งหมดซึ่งสร้างคำถามสำคัญต่อขีดความสามารถของระบบป้องกันทางอากาศรัสเซียที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกนอกจากนี้การโจมตีดังกล่าวยังทำให้ฝ่ายรัสเซียต้องทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันพื้นที่ภายในประเทศและเพิ่มงบประมาณในการป้องกันภัยทางอากาศในระดับลึก ยูเครนใช้กลยุทธ์นี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าตนเองสามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียได้แม้อยู่ในระยะทางที่ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งนอกจากจะสร้างแรงกดดันทางทหารแล้วยังส่งผลทางจิตวิทยาอย่างมากต่อประชาชนและผู้นำทางการเมืองของรัสเซียการที่โดรนขนาดเล็กแต่ทรงพลังสามารถสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างสำคัญภายในประเทศมหาอำนาจได้เช่นนี้ทำให้โลกต้องยอมรับว่าขอบเขตของสงครามได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิงประเทศที่มีเทคโนโลยีแม่นยำและสามารถพัฒนาเอควบคุมการรบได้จะมีอำนาจเหนือกว่าประเทศที่พึ่งพาเพียงกำลัง งบทหารขนาดใหญ่ ในอีกด้านหนึ่งปฏิบัติการของยูเครนครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิมุกดิจิทัลที่ข้อมูลข่าวกรองและการคำนวณแบบเรียลไทม์กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้อาวุธยุทธภัณฑ์แบบดั้งเดิมทุกการเคลื่อนไหวของโดรนได้รับการควบคุมและติดตามจากศูนย์บัญชาการผ่านระบบดาวเทียมแบบเข้ารหัสข้อมูลที่ได้จากการลาดตระเวนและภาพถ่ายทางอากาศถูกนำมาวิเคราะห์โดยปัญญาประดิษฐ์เพื่อหาจุดอ่อนของโรงงาน UAV ของรัสเซียก่อนเริ่มภารกิจจริงความแม่นยำนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสอ อุ้งกับยุทธวิธีทางทหารที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงงาน UAV ส่งผลให้รัสเซียต้องหยุดการผลิตบางส่วนเป็นเวลาหลายสัปดาห์และทำให้เส้นทางการจัดส่งอุปกรณ์และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบโดรนต้องหยุดชะงักการหยุดชะงักนี้มีผลต่อการรบในแนวหน้าของรัสเซียทันทีเพราะ UAV เป็นหนึ่งในเครื่องมือหลักในการเก็บข้อมูลข่าวกรองและสนับสนุนการโจมตีทางอากาศการที่โรงงานผลิตถูกทำลายจึงทำให้การปฏิบัติการหลายด้านของรัสเซียชะลอตัวลงขณะเดียวกันยูเครนได้รับแรงสนับสนุนทางการเมืองและเทคโนโลยีจากพันธมิตรตะวันตกมากยิ่งขึ้นเพราะเหตุการณ์นี้พิสูจน์ว่า หาระลงทุนในเทคโนโลยีโดรนและระบบ AI สามารถสร้างผลลัพธ์เชิงกลยุทธ์ที่แท้จริงได้ในสนามรบ ปฏิบัติการโดรนครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่สงครามยุคใหม่ที่ความแม่นยำและข้อมูลคือพลังหลักในการตัดสินชัยชนะยูเครนได้ส่งสารชัดเจนไปทั่วโลกว่าในสงครามยุคดิจิทัลนี้อาวุธที่มองไม่เห็นอาจทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธที่จับต้องได้และใครที่ควบคุมเทคโนโลยีได้ดีกว่าย่อมมีโอกาสกำหนดผลลัพธ์ของสงครามในมือของตนเอง การโจมตีของยูเครนที่ใช้โดรนจำนวนมากเข้าทำลายโรงงาน UAV ของรัสเซียไม่เพียงแสดงถึงพลังการโจมตีเชิงกายภาพแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาเชิงลึกของระบบข่าวกรองและเทคโนโลยีการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนยูเครนไม่ได้อาศัยเพียงโดรนติดระเบิดทั่วไปแต่ใช้ระบบประสานงานหลายระดับตั้งแต่การสอดแนมผ่านดาวเทียมการใช้สัญญาณสอดแนมจากหน่วยสื่อสารภาคพื้นดินไปจนถึงการควบคุมแบบเรียลไทม์ผ่านเครือข่ายเข้ารหัสการที่ยูเครนสามารถระบุตำแหน่งของโรงงาน UAV ได้อย่างแม่นยำในพื้นที่ลึกภายในรัสเซียแสดงให้เห็นถึงความสามารถ ทางเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของสงครามแบบดั้งเดิมพวกเขาใช้ระบบอัจฉริยะทางข้อมูลเพื่อระบุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เพียงโรงงานทั่วไปแต่คือจุดยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธหลักที่ส่งผลต่อความสมดุลของสมรภูมิ การใช้โดรนจำนวนมากในลักษณะคลื่นการโจมตี แสดงถึงความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องของการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ยูเครนรู้ดีว่ารัสเซียมีระบบป้องกันทางอากาศหลายชั้นตั้งแต่เรดาร์ตรวจจับระยะไกลระบบยิงต่อต้านอากาศยานไปจนถึงการรบกวนสัญญาณสื่อสาร พวกเขาจึงออกแบบโดรนในลักษณะของฝูงอัจฉริยะ ที่แต่ละลำมีภารกิจเฉพาะบางลำถูกใช้เพื่อหลอกลวงเรดาร์ให้ตรวจจับผิดพลาดบางลำถูกโปรแกรมให้รบกวนสัญญาณวิทยุและการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามขณะที่โดรนหลักที่บรรทุกวัตถุระเบิดความแม่นยำสูงจะเข้าทำลายจุดเป้าหมายจริงเมื่อระบบป้องกันถะ อูกระเบี่ยงเบนไปแล้วความซับซ้อนนี้คือผลลัพธ์ของการพัฒนาเทคโนโลยี AI ทางการทหารที่ช่วยให้โดรนสามารถตัดสินใจได้เองในระดับหนึ่งเมื่อเข้าสู่พื้นที่ศัตรู ยูเครนยังใช้การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีข่าวกรองมนุษย์และเทคโนโลยีอิเล็กทริสนิสได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนการโจมตีหน่วยข่าวกรองยูเครนได้รวบรวมข้อมูลจากสายลับภายในและสื่อสังคมออนไลน์ของรัสเซียเองเช่นการเคลื่อนไหวของขบวนรถบรรทุกการเปลี่ยนแปลงของแสงไฟในพื้นที่โรงงานและการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการบินไร้คนขับข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาวิเคราะห์ด้วยระบบ AI เพื่อยืนยันพิกัดและกิจกรรมภายในโรงงาน UAV ของรัสเซียอย่างแม่นยำการรวมข้อมูลจากหลายแหล่งช่วยให้ยูเครนสามารถวางแผนการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งถือเป็นการใช้ข่าวกรองเชิงรุกที่ซับซ้อนและเฉียบแหลม เทคโนโลยีการสื่อสารแบบเข้ารหัสและระบบควบคุมจากระยะไกลเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ยูเครนได้พัฒนาระบบเครือข่ายควบคุมโดรนที่สามารถส่งคำสั่งผ่านคลื่นความถี่เฉพาะที่ยากต่อการตรวจจับหรือรบกวน ระบบนี้ได้รับการสนับสนุนจากเทคโนโลยีของพันธมิตรตะวันตกทำให้สามารถเชื่อมต่อการปฏิบัติการหลายระดับพร้อมกันในพื้นที่กว้างใหญ่โดยไม่สูญเสียสัญญาณหรือข้อมูลโดรนที่บินเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายแต่ละลำได้รับข้อมูลแบบเรียลไทม์จากดาวเทียมและสถานีควบคุมหลักในยูเครนทำให้การเคลื่อนไหวของพวกมอมีความแม่นยำและสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์การประสานงานในระดับนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสงครามยุคดิจิทัลและเป็นสิ่งที่ทำให้ยูเครนสามารถทะลวงแนวป้องกันที่ซับซ้อนได้ การโจมตีโรงงานยูของรัสเซียยังเป็นการทดสอบขีดจำกัดของสงครามอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่อย่างแท้จริงฝ่ายยูเครนได้ใช้เทคนิคการรบกวนสัญญาณ Electronic Jamming และการลวงเรดาร์ Radar Deception เพื่อสร้างภาพเป้าหมายปลอมให้กับระบบตรวจจับของรัสเซียส่งผลให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันเข้าใจผิดและตอบสนองต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่ของจริงขณะเดียวกันระบบ AI ในโดรนหลักจะวิเคราะห์เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดแบบเรียลไทม์เพื่อเข้าถึงโรงงานได้โดยไม่ถูกตรวจจับการผสมผสานระหว่างการรบกวนสัญญาณและการประมวลผลด้วย AI ในระดับสนามรบเช อนนี้ถือเป็นความสำเร็จทางเทคนิคที่น่าทึ่งและสะท้อนให้เห็นถึงอนาคตของสงครามที่เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทเหนือมนุษย์ในหลายมิติ นอกจากนี้การโจมตีครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ของยูเครนที่หันมาเน้นการใช้เทคโนโลยีแทนกำลังพลการลงทุนในระบบข่าวกรองการสอดแนมด้วยดาวเทียมและการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI ทำให้ยูเครนสามารถดำเนินการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงโดยใช้ทรัพยากรจำกัดเมื่อเทียบกับกองทัพรัสเซียที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างมาก ความสามารถในการสร้างผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีเช่นนี้เป็นการพิสูจน์ว่าแนวคิดสงครามแบบใหม่ที่เรียกว่า Smart Warfare ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการและประเทศที่ปรับตัวได้เร็วกว่า หาในด้านเทคโนโลยีย่อมมีโอกาสครองความได้เปรียบในสนามรบแห่งอนาคต เหตุการณ์ที่ยูเครนใช้โดรน สามสิบสี่ ลำโจมตีโรงงานผลิต UAV ของรัสเซีย เป็นมากกว่าการโจมตีทางทหารธรรมดามันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ในแนวคิดของสงครามยุคใหม่ที่เทคโนโลยีได้กลายมาเป็นหัวใจของการต่อสู้และการสร้างอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ปฏิบัติการนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความเหนือกว่าทางทหารไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนกองกำลังหรืออาวุธหนักอีกต่อไปแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์เพื่อควบคุมและชี้นำสนามรบในทุกมิติยูเครนสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนระดับโลกดอ วยทรัพยากรที่น้อยกว่าแต่กลับมีประสิทธิภาพมากกว่าในแง่ของผลลัพธ์เพราะพวกเขาเข้าใจหลักการของสงครามเชิงอสมมาตรซึ่งเน้นการใช้จุดแข็งด้านเทคโนโลยีมาทดแทนจุดอ่อนด้านขนาดของกองทัพ ในอดีตการได้เปรียบในสงครามขึ้นอยู่กับอำนาจทางเศรษฐกิจและกำลังผลิตทางอุตสาหกรรมของประเทศ แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การถือครองเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวกรองคือปัจจัยชี้ขาดประเทศที่มีระบบ AI ที่สามารถวิเคราะห์และคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูได้ก่อนย่อมสามารถตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ได้เร็วกว่าและแม่นยำกว่าปฏิบัติการของยูเครนครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้ในระดับที่เป็นรูปธรรมพวกเขาสามารถประสานข้อมูลจากดาวเทียมระบบเรดาร์และเครือข่ายข่าวกรองทั่วโลกเพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนในโครงสร้างการผลิต UAV ของรัสเซียแล้วเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการโจมตีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือการทำลายโครงสร้างทางทหารที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์โดยใช้ต้นทุนและความเสี่ยงที่ต่ำกว่าการส่งกองกำลังเข้าบุกภาคพื้น สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามสมัยใหม่คือบทบาทของโดรนที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการสอดแนมหรือโจมตีเฉพาะจุดอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนสมการของสงครามได้โดยสิ้นเชิงโดรนในสงครามยูเครนถูกใช้ในหลายมิติทั้งการเก็บข่าวกรองการรบเชิงจิตวิทยาการโจมตีเชิงพาณิชย์และแม้แต่การสร้างแรงกดดันทางการเมืองต่อฝ่ายตรงข้ามการที่โดรนสามารถบินข้ามพรมแดนหลายร้อยกิโลเมตรและเจาะระบบป้องกันของรัสเซียได้แสดงให้เห็นถึงการบูรณาการระหว่างเทคโนโลยีการบินขนาดเล็กกับ ระบบนำทางอัจฉริยะซึ่งทำให้ยูเครนสามารถสร้างผลกระทบทางยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่โดยไม่ต้องใช้กองกำลังจำนวนมาก ในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ยังเป็นการยืนยันถึงแนวคิดสงครามแบบอสมมาตรที่ประเทศขนาดเล็กสามารถท้าทายประเทศมหาอำนาจได้ด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ยูเครนเข้าใจว่าการต่อสู้กับรัสเซียในเชิงกำลังโดยตรงย่อมไม่อาจชนะได้แต่พวกเขาสามารถสร้างความเสียหายและบ่อนทำลายความมั่นใจของศัตรูได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ยืดหยุ่นและแม่นยำการโจมตีโรงงาน UAV ครั้งนี้จึงเป็นตัวอย่างของสงครามยุคดิจิทัลที่การควบคุมข้อมูลและระบบ AI มีอิทธิพลเทียบเท่ากับกำลังพลและยุทโธปกรณ์การปฏิบัติการเช่นนี้ยังทำให้รัสเซียต้องเสียสม ดุลทางจิตวิทยาเพราะมันแสดงให้เห็นว่าความปลอดภัยภายในประเทศที่เชื่อว่ามั่นคงนั้นสามารถถูกเจาะทะลวงได้ด้วยเทคโนโลยีจากศัตรูที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร อีกด้านหนึ่งปฏิบัติการของยูเครนยังสร้างแรงกระเพื่อมต่อวงการทหารทั่วโลกหลายประเทศเริ่มหันมาศึกษารูปแบบการรบที่เน้นการใช้โดรนเป็นศูนย์กลางซึ่งเรียกว่า Management Tower ที่ใช้ระบบอัตโนมัติในการควบคุมกองกำลังขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพสูง ระบบนี้ช่วยลดความสูญเสียของมนุษย์และเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีแบบเฉพาะเจาะจงเหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นการปะทะระหว่างสองประเทศ แต่ยังเป็นการทดลองทางเทคโนโลยีที่กำลังนิยามใหม่ให้กับคำว่าสงครามในศตวรรษนี้โลกเริ่มเห็นภาพชัดเจนว่าอนาคตของการสู้รบจะไม่ได้ออย อู้บนพื้นสนามเพียงอย่างเดียวแต่จะขยายไปสู่มิติของอวกาศเครือข่ายข้อมูลและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ยูเครนได้แสดงออกผ่านปฏิบัติการนี้คือพลังของเทคโนโลยีในฐานะอาวุธทางยุทธศาสตร์ระดับโลกไม่เพียงแค่ใช้เพื่อป้องกันประเทศแต่ยังสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนสมดุลทางการเมืองและเศรษฐกิจด้วยการโจมตีโรงงาน UAV ของรัสเซียเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนต่อมหาอำนาจอื่นๆว่าสงครามแห่งอนาคตจะไม่จำกัดอยู่เพียงขอบเขตของกองทัพแต่จะเกี่ยวพันกับระบบเทคโนโลยีการสื่อสารและการควบคุมข้อมูลระดับโลกเมื่อโดรนกลายเป็นเครื่องมือหลักในการรบและ AI กลายเป็นสมองที่คอยวิเคราะห์ทิศทางการต่อสู้สงครามในยุคดิจิทัลก็ได้เริ่มต้นค่ะ วินอย่างเป็นทางการและไม่มีวันย้อนกลับไปสู่รูปแบบเดิมอีกต่อไป จากเหตุการณ์ที่ยูเครนใช้โดรน สามสิบสี่ ลำโจมตีโรงงานผลิต UAV ของรัสเซียสิ่งที่โลกได้เห็นไม่ใช่เพียงการปะทะกันของสองประเทศเท่านั้นแต่คือการประกาศถึงยุคใหม่ของสงครามที่เทคโนโลยีคือกุญแจสำคัญแห่งอำนาจการบูรณาการระหว่าง AI โดรนระบบข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึกได้กลายเป็นเสาหลักของการต่อสู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศใดที่สามารถปรับตัวและใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดย่อมสามารถเปลี่ยนสมดุลของพลังโลกได้แม้จะมีทรัพยากรที่จำกัดก็ตามปฏิบัติการครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกชาติว่าความแข็งแกร่งทางการทหารในอนาคตไอ ไม่ได้วัดจากจำนวนทหารหรืออาวุธหนักอีกต่อไปแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวกรองอย่างมีประสิทธิภาพในท้ายที่สุดสงครามยุคใหม่ได้พิสูจน์แล้วว่าพลังแห่งเทคโนโลยีคือสนามรบที่แท้จริงของโลกอนาคตและผู้ที่เข้าใจมันก่อนย่อมเป็นผู้ที่ครอบครองชัยชนะอย่างแท้จริง SiamWarTech